ศิษยานุศิษย์ศิษย์เอกของหลวงปู่
ขอบคุณหมอส้มค่ะ ดวงดาวของนวลใจไรไฟฟ้า เรือนร่างโสภาโซนเสเกี่ยวปราดเวว
บริหารส่วนจังหวัด ท่านสมภพธีรสารครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดการบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านชูศักดิ์แม้นทิมครับท่านประธานสภานะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านณัฐนันท์บ่อบัวทองครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านสุรจิตสายอุดครับท่านรองประธาน เอาละครับผู้
ทั้งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับในปีต่อๆไปนะครับเราก็จะดำเนินการแจกให้ครบส่วนจังหวัดเป็นสมัยที่สองพร้อมเพื่อน สมาชิกสภาจังหวัดนะครับก็ขอยืนยันนะครับจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับสมกับที่พี่น้องได้ไว้วางใจตัวผมแล้วก็เพื่อนสมาชิกสภาจังหวัดนะครับโดยเฉพาะในเขตอำเภอท่ามะกานะครับเพื่อนนายกเทศมนตรีนายกการบริหารส่วนตำบลแล้วก็อำเภอข้างเคียงนั้นก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับปัญหาต่างๆที่เรารับมาเราก็จะรับมาทั้งสองทางก็คือทางสมาชิกสภาจังหวัดแล้วก็ผู้ในวันนี้นะครับช่วงภาคกลางคืนนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้ คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอท่ามะกาและอำเภอข้างเคียงของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดย ในวันนี้นะครับมี การร้องเพลงของคณะของ ออส โฟร์ เอส นะครับเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้มีความสุขนะครับ
ลีกครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ นี่แค่ความสนุกเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมอบเวทีนี้ให้กับออสโฟเอสแล้วก็ผู้บริหารมาโชว์ของรอบแรกค่ะ
ประชาติ ช้างไพรพนาละทงนกป่าประกาศบ้าน ตกปลาหรือว่าล่องแพไปอาบน้ำ หากอะไรตกจิตใจจะลืมมาใหม่มาการบ้านอันนี้มาการบ้าน ลำคู่กับท่านนายกและ เหมือนยาเล่ ยวนไม่ยวนยา ใจว่าไม่รู้จะเล่ จะซื้อเลอยู่ หัวใจละเอียดอยากหาในวง